กดปุ่มอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับ
ไม่ต้องฮะสวัสดีครับเป็นอ่าเพื่อนๆนะฮะ รายการจับเข่าคุยกันนะมาพบกันอีกครั้งนะทุกวัน บ่ายโมงตรง วันนี้พบกับอดีตแกนนำกปปสฮะ <laughs> ธวัชชัยพงษ์จันทร์นะฮะ เป็นคน เป็นคนนครแต่ว่ามาตั้งรกรากอยู่ปราจีนนะ <laughs> ปราจีนบุรีนะก็มีบทบาทสูงมากนะเกี่ยวกับทั้งการเมืองแล้วก็ภาคประชาสังคมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรนะฮะ อ่ะสวัสดีครับคุณธวัชชัยแนะนำตัวนี้
สวัสดีครับ กองผู้กองปูเข็มผมก็จำชื่ออื่นไม่ค่อยได้ผมก็เรียกผู้กองปูเข็มนะ
<laughs>
ก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนผมที่ปราจีนบุรีนานแล้วครับเนี่ย
<laughs> โดนล็อกดาวน์ <laughs> ก่อนก่อนตอนช่วงนี้โดนรัฐบาลล็อกดาวน์แต่ก่อนก่อนหน้านี้โดนเมียล็อกดาวน์ <laughs> ห้ามไปไหน
เป็นเรื่องปกติครับเออได้ได้ได้เมียได้วันเดียวนะครับวันที่สองวันที่สามหลังจากนั้นมาเขาก็เป็นแม่เราแล้วครับก็ต้องฟังเขา
<laughs>
เจอสภาพเดียวกัน
<laughs> เออ <laughs> เอาเป็นไงบ้างเราอะคดีคงคดีความเป็นไงอะนะ
คดีเอ่อคดีตอนนี้จากทั้งหมดหกคดี น่าจะยังยังเหลืออีกหนึ่งคดี ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดออกอากาศได้ไหมตำรวจจะมาจับไหม
<laughs> ไม่ต้องพูด อะไรที่เสี่ยงไม่ต้องพูด
เออมันเสี่ยงมันเสี่ยงไปเนาะเอออย่าไปพูดเลยว่าเดี๋ยวเขาจะมาล็อกตัวเอาไปอีกเพราะว่าช่วงนี้ลำบากเลยประกันตัวประกันตัวยากอีก
<laughs> <laughs>
เออ ก็เคลียร์ไปห้าคดีแล้วครับยังเหลือคดีสุดท้าย
อ่าเป็นคดี
อืมก็
คดีการเมืองถูกไหม
ใช่ครับคดีการเมือง
ก็ธวัชชัยนี่ธวัชชัยนี่เขาเขาเขาเอ่อเวทีประจำนี่เขาอยู่ที่ปตทนะฮะ
อืม
<laughs> ตรงวิภาวดีรังสิต
เออผมมีมีปัญหากับปตทแต่ว่าตอนนี้พูดออกไปไม่ได้ครับเพราะว่ามีสัญญาเอ่อยกหนี้ให้ผมผมเลยเอ่อตอนนี้ห้ามโจมตีปตทสิบปี หลังจากปลดล็อกสิบปีค่อยด่าเขาได้ตอนนี้ห้ามด่าเขา
<laughs> นะ ก็ไปเฝ้าใต้ต้นมะม่วงก่อนซะมั่งเราอะ <laughs>
เออ
เอ้ย อืม
เออผมว่าโควิดนี่ก็เอ่อได้ว่าร้ายก็ร้ายแต่เรื่องดีก็คือว่าทำให้การเมืองต่างๆมันก็นิ่งดีนะผู้กองผมว่านะ
อ่าก็ก็เป็นข้อดีอ่าธรรมชาติก็กลับ
เออ เออ คือท่ามท่ามท่ามกลางวิกฤตมันก็ยังมีโอกาสอะไรบางอย่างของของพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเรามองในแง่ดีนะ
<laughs> อ้าวถ้ามุมมองของธวัชชัยนี่เป็นไงเอาโอกาสคืออะไร
คืออยากให้ประเทศมันมันสงบแบบเนี้ยนะครับไอ้นี่มันมันสงบของโควิดแต่ว่าเราสมมุติว่าเราไม่ต้องมีโควิดแต่ว่าเราสงบกันแบบเนี้ย นะครับ
อ่า
มันก็จะเป็นโชคดีของของคนไทยนะ เดี๋ยวพอโควิด
อืม
เอ่อจบเนี่ยการเมืองไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนี้มาโจมตีมาด่าเนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ดีชาวบ้านเองก็ดูข่าว แล้วก็จะเครียดกันเปล่าๆมาแบ่ง
อืม
มาแบ่งพวกแบ่งข้างเออมันอย่างนั้นนะผมว่ามันไม่ใช่บรรยากาศในการอยู่ร่วมกันของประเทศไทยนะ
อืมอืม
เออ ถ้าเราได้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขเนี่ยมันก็ดีคนทำหากินก็จะได้เอ่ออยู่ง่ายๆ
อืมอืม
ถ้ามันมันนั่งโต๊ะกินเหล้ากินข้าววงเดียวกันแล้วก็เอ่อคุยเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยมันก็บรรยากาศมันจะไม่ดี
อืมอืม แล้วแวดแวด
นี่นี่คือ
แวดวงที่ธวัชชัยอยู่เนี่ยเป็นมีอาชีพอะไรกันตอนเนี้ย
อาชีพ
ชาวบ้าน
อาชีพผม ผมเป็นคนสังคมบ้านนอกแต่ว่าบ้านนอกแบบในตัวตัวอำเภอนะ มันก็เขาจะมีอาชีพรับจ้าง
อ่า
มีอาชีพค้าขาย
อืม
มีอาชีพการเกษตร
อืม
แล้วก็มีอาชีพการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมประมาณน่าจะสี่อาชีพหลักๆที่
อืม อ่า
ที่อยู่แถวๆนั้น
เออที่ผมจำได้ที่ที่เขาขายพวกดอกไม้อะไรเนี่ยดอกไม้ที่เขาขยายแปลงใหญ่โตอะที่ธวัชชัยพาผมไปอ่ะ
นะ
เขาเป็นไงมั่งอ่ะได้ติดต่อป่ะ
โอ้เขาก็คงอยู่ได้ปกติแต่ว่าหน้าผมตอนนี้เขาไปซื้อที่ดินใหม่ประมาณสักห้าสิบไร่
เออ
เพื่อเพื่อจะขยายจากยี่สิบไร่อะนะยี่สิบไร่ไม่พอ
อืม
ของเขาตอนนี้น่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อืม เนอะดูดูแบบเขา work มากเลยอ่ะนะที่เราไปดูเขาเขาเขามีระบบการจัดการ
เออ
แบบสุดยอดอ่ะเออ
เออ เพราะว่าเขาเขาคนที่มีความรู้เรื่องระบบน้ำระบบน้ำระบบปุ๋ย
อืม
แล้วก็
อืม
นิสัยมันเขาเรียกว่าการเพาะดอกแพงพวยนะดอกดอกไม้เรียกที่ที่เขาทำอะนะดอกแพงพวย
อืม
แต่ของเขาก็ส่งไปทั่วประเทศไปหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ไปพัทยาไปพวกเนี้ยเขาก็ส่งเขาก็ เออเขาเขาอยู่ได้ละ
อ่ามันสำปะหลังนี่เป็นไงมั่งอ่ะตอนเนี้ย
มันสำปะหลังก็คือมันสำปะหลังแหละครับ มันเป็นพืชที่ที่อาภัพอ่ะ
อืม ตอนนี้โลเท่าไหร่
พืชที่อา เอ่อตอนนี้น่าจะประมาณสองบาท
สองบาทก็โอ้โหมันแทบไม่เหลือนะ
คือ มัน
อืม
เออมันจะถูกสาปแช่ง มันจะถูกสาปให้ราคาประมาณนี้แหละครับผู้กอง มันจะหลุดไปถึงสามบาทก็ยาก
อา
เพราะว่าเมื่อหลุดไปถึงสามบาททำให้ต้นทุนต้นทุนคนที่ซื้อไปไปทำเนี่ยนะ เขาจะลงทุนธุรกิจยาก อย่างเช่น แป้งมันสำปะหลัง แป้งมันนะนะที่เอาไปทำแป้งมัน เอาไปทำมันเส้นแล้วก็ทำไปโรงงานอาหารสัตว์
อา อืม
แล้วก็เอาไปทำโรงงานเอทานอล เอทานอลที่ไปผสมกับน้ำมันเบนซิน
อืม
แล้วก็เพื่อจะเป็นแก๊สโซฮอล์นะ
อา
แค่จบเลยตอนนี้แทบจะไม่ต้องซื้อมันสำปะหลัง เพราะว่ามันเบนซินถูกอัตโนมัติไปแล้ว
อ
ใช่ไหมื
ม
ราคามันถูกอัตโนมัติไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องผสมแก๊สโซฮอล์มันก็ราคาถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
<laughs>
อาชีพมันสำปะหลังมาเลยก็ยิ่งตกต่ำไปใหญ่อีก
อา น้ำมันยิ่งถูกนี่ก็เหมือน เหมือนกับว่า มันสำปะหลังก็แบบหมดราคาเลยใช่ไหม <chuckles> ไม่ต้องผสมอะไรนะ
ก็ หมดละ เออไม่ไม่รู้จะไปทิศทางไหน
เออ ผสมไปทำให้
เออ
ทำให้แพงขึ้นอีก <laughs> ทำให้น้ำมันแพงขึ้นอีก
เออ
ก็ต้องเอากองทุนน้ำมันมา มาโปะอีก <chuckles> วุ่นเลย <laughs>
ใช่ แล้วก็เมื่อก่อนเขาเขาเขาใช้เอเอทานอลที่ผลิตจากมันสำปะหลังเนี่ย ไปผสมเอ่อน้ำมันก๊าซเอ้ยน้ำน้ำมันเบนซินอ่ะนะเพื่อจะเป็นแอลกอเอ่อแก๊สโซฮอล์ทำให้ราคามันต่ำลง
ครับ
แต่ว่าหลังๆเองไอ้บริษัทปตทก็ดีผู้ผลิตน้ำมันก็ดีอะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าราคามันก็สูง สูงกว่าน้ำมันดิบของเขาอีก
อา
แต่ว่าที่เขาทำแก๊สโซฮอล์เขาก็อยากจะช่วยเกษตรกร
อืม อืม
เป็นนโยบายรัฐในการช่วยเกษตรกร
อืม วันนี้น้ำมันไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ แล้ว
เออแต่ว่าเอทานอลเอทานอลลิตรละยี่สิบบาท
<laughs>
แต่ว่าน้ำมันเบนซินไม่มีเอทานอลลิตรละหกสิบสิบหกสิบเจ็ดบาทอืมก็หมดหมดหมดทางหากินเลยแอลกอฮอล์เนี่ย
อา <laughs> ผสมให้แพงขึ้น
เอทานอล
<laughs> ผสมให้แพงขึ้น ทีนี้
ครับ
เอ่อ เมื่อวานก่อนน่ะคุยกันเห็นธวัชชัยบอกว่า เกษตรกรเนี่ย เขา เขาไม่มีผลกระทบกับ กับวิกฤตไวรัสนี่เป็นยังไงฮะ ขยายความหน่อยฮะ
ไม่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 ใช่เกษตรกรครับ คือคือบุกในชุมชนบ้านนอกอย่างผมเนี่ยนะเอ่อไม่ไม่ใช่บอกว่าไม่กระทบคือกระทบน้อย
อา กระทบน้อยนะ
กระทบกระทบน้อยก็คือว่าไอ้ชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านแท้ๆเนี่ยเขาก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็มันก็จะได้เอาพวกนี้นะมามากินในช่วงที่ลำบาก
อืม
รายได้เขาก็จะลดลงบ้าง แต่ว่าหนึ่งบ้านเรือนที่เขาไม่ได้มีหนี้สิน
อืม
ไม่ได้มีหนี้สินล็อกระบบเนี่ยนะเขาก็จะได้
อืม
แล้วก็บ้านเรือนที่เขามีที่ดินเล็กน้อยที่ปลูกผักสวนครัวเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้
อา อ่า
เพราะว่าบ้านนอกเนี่ยมันมันไม่ได้มีหนี้สินกับธนาคารเยอะๆเหมือนกับคนในเมือง เออ
อืม
ไม่ไม่ได้กู้เงินส่วนมากก็เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านบ้างเป็นหนี้ธนาคารออมสินธกสมีเพียงแค่นี้แหละ ที่ชาวบ้านบ้านนอกเขาเป็นกันนะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
ถ้าออมสินเขาก็เลื่อนให้ธกสก็เลื่อนให้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนมากเท่าไหร่
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไปลงทะเบียนไอ้รับเงินเยียวยาไหมห้าพันเนี่ย มีไหม
เอ่อชาวบ้านไม่ลงแล้วผมเนี่ยลงให้เป็นสิบยี่สิบราย เพราะว่า
<laughs> ทำไมลงไม่เป็นเหรอ
โทรศัพท์ไม่เป็นโทรศัพท์เขาเนี่ยมันไม่ระบบ Android
อ๋อ
โทรศัพท์ครึ่งหมู่บ้านยังเป็นกดปุ่มมันสมัยไอ้สามสามหนึ่งศูนย์อ่ะ
<laughs> ครึ่งเลยเหรอ ครึ่งหมู่บ้านเลยเหรอ
เกือบครึ่ง เจ้าคนแก่น่ะเออ
อ่า
มันมันไม่มีระบบที่ลงทะเบียนได้เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยคนที่กดได้
อ่า
เออใช่เพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยถ้าเราลงทะเบียนระบบเนี่ยนะมันก็จะไปเสร็จคนที่เก่งโซเชียล คนที่เก่งโทรศัพท์ แต่ว่าคนที่เดือดร้อนแล้วไม่มีโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะลำบาก
อืม
เออเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้นโยบายช่วยห้าพันเนี่ย
อืม
คนที่คนที่เก่งโทรศัพท์จะได้ก่อน
อืม
เพราะว่าเขารู้จักลงรู้จักไอ้ดัดแปลงอะไรพวกนี้แหละแต่ชาวบ้าน
แล้วใน แล้วในในชุมชนที่ธวัชชัยอยู่มีใครได้บ้างยังห้าพัน
ไอ้ที่ที่ได้ข่าวก็ได้แต่ตัวเลขกันมาแต่ว่าเขาว่าไปติดต่อธนาคารแล้วว่าเงินยังไม่มาถึงธนาคาร เอ
เฮ้ย่
อข้อ
โอนเลยเขาโอน
ข้อความเข้า
เขาโอนเข้าบัญชีเลย
ข้อความเข้าแล้ว
เขาโอนเข้าบัญชีเลย
นะ
เขาโอนเข้าบัญชี
เออ เออ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวธนาคารแล้วเขาโอนเลย
เออ
<laughs>
ผู้กองไอ้
แสดงว่ายัง ถ้าพูดอย่างนี้แสดงยังไม่ยังไม่มีใครได้เลยดิใช่ไหม ห้าพัน
เออยัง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 ได้แต่ตัวเลขกันมา ได้แต่ตัวเลขคือระบบมันบอกว่าเออธนาคารอนุมัติไปห้าพันเรียบร้อยแล้วเออไปเบิกได้ แต่ว่าพอไปเบิกแล้วเงินไม่เข้า เออ
<laughs>
เบิกแล้วเงินไม่เข้า อืม พอไปติดต่อธนาคารบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บใจเย็นได้แน่ๆแต่ว่าตอนนี้ส่วนกลางยังไม่โอนเงินมาให้ที่ธนาคาร อืมรอไปก่อน
แล้ว แล้วธวัชชัยเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไหมไหม
ขึ้นครับขึ้นขึ้นของผมก็ลงอาชีพรับจ้างไปแต่ว่าพอเขาไปดูชื่อดูเลขที่บัตรประชาชนแล้วผมลงทะเบียนเกษตรกรเขาบอกว่าท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าท่านเป็นเกษตรกร
อ๋อ อ๋อก็เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดล้านที่ลุงตู่ ประกาศเมื่อวานแล้วจะช่วยในคิวถัดไป
อืมรวมทั้งครอบครัวผมด้วย
อืม
ครอบครัวผมที่ลงไปอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกับผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้สิทธิ์สักคนหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเกษตรกร
กี่คนนะครอบครัวกี่คน
ผม ใช่ผมเลยคิดถึงแท็กซี่คิดถึงวินมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพที่เขาบอกว่าเขาไม่มีที่สักผืนหนึ่ง ไม่มีที่สักตารางเมตรแต่ว่าให้เป็นเกษตรกรได้ยังไง ปลูกถั่วงอกยังไม่เลยครับว่าจะให้คุณเป็นเกษตรกรได้ยังไง
อืม <chuckles>
นี่นี่ก็คือ หลักก็คือว่าถ้าคุณคุณอยู่ในทะเบียนบ้านที่ที่มีเกษตรกรเขาก็จะถูกให้เป็นเกษตรกรทั้งครอบครัว
นี่ แล้วทีเนี้ย อ่า บาง บางช่วงนี่ที่เขามี อ่า งบช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ย ให้ ให้จ่ายถึงเกษตรกรเนี่ย ธวัชชัยเคยได้รับไหมความช่วยเหลือแบบ แบบนั้นเป็นตัวเงิน
ได้ได้รับได้รับได้แล้วครับเอ่อก็ไอ้มันสำปะหลังข้าวเนี่ยได้รับอยู่ครับ
อ๋อ
อืมไอ้ที่ประกันราคามันสำปะหลังให้ค่าเกี่ยวข้าวเนี่ยผมได้รับอยู่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
สถาน สถานภาพชัดเจนก็คือเป็นเกษตรกรตัวจริง <laughs>
โอ้ ได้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 รับค่าอะไรนะไอ้ค่ารับไอ้ประกันราคามันสำปะหลัง แล้วก็ได้ค่าเก็บเกี่ยวค่าเกี่ยวข้าวอันเนี้ยไร่ละห้าร้อยพวกเนี้ยได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าผมก็ไอ้ไอ้ได้ผมเนี่ยนะครับแต่เงินไม่ได้เข้าผมเราเมียยึดหมด
อ๋อ <laughs> เอาแล้ว แล้วได้คนเดียวหรือว่าเมียได้ด้วย
ทั้งครอบครัวครอบครัวละคนครับ
ครอบครัวละคนเหรอ
เออ เออคนเดียว
ห้า
หนึ่ง
ห้าร้อย เดี๋ยวก่อน ห้าร้อยต่อหนึ่งฤดูการผลิตใช่ไหม ต่อไร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต่อหนึ่งปีอะต่อหนึ่งฤดูกาลอ่ะ ต่อต่อหนึ่งเออแต่หนึ่งปีอะผมเพิ่งได้ครั้งเดียวอะแหละ
อ๋อ
อืม
อ๋อเพิ่งได้ครั้งเดียว อืม
ครับ
อืม สิบเจ็ดล้านคนแบบ
โอ้เสีย
แบบธวัชชัยเนี่ยสิบเจ็ด
เสียดาย อยากจะคุยกับผู้กองนานๆแต่ว่าบังเอิญว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ผมมาปรึกษาหารือแล้วก็ผมกำลังกำนันกำลังพาผมไปที่อำเภออีกรอบหนึ่งเพื่อไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยระดับอำเภอ เลยมารวบรวมเอกสารอยู่
อืม
ผมว่าอยากจะรบกวนผู้กองเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าจะได้นั่งคุยยาวๆกันสักหน่อย
อืม ฝาก ฝากอะไรถึง เอ่อ เพื่อนๆนะฮะ ให้กำลังใจ เอ่อ พี่น้องประชาชนหน่อยฮะ ธวัชชัย
ก็ผมคิดว่าในในยุคนี้นะ เอ่อ โควิดโควิดก็มันมาจัดระบบให้พวกเราได้เข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้ตั้งหลักตั้งตัวกันว่าที่ผ่านมาที่ประชาชน เอ่อใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีภาพ โดยที่ไม่มีใครมามาอะไรมาทักได้หรือไม่มีใครนะแต่สุดท้ายโควิดตัวเนี้ย เหมือนกับว่ามามาจัดระเบียบให้เราได้คิดอะไรได้หลายอย่างนะครับ
อืม
คิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเนี่ยยิ่งมีความสำคัญต่อชีวิตของคนไทย ถึงแม้ท่านเงินเดือนห้าหมื่นหกหมื่นแสนสองแสน
อืม
แต่ว่าสักวันหนึ่งท่านก็ต้องมาอยู่ในหลักความเป็นจริงก็คือว่าตังเยอะ หาซื้อของไม่ได้เพราะไม่มีของเพราะนั้นต้องปลูกกินใช้
โดน อืม
ของตัวเองกันบ้าง
อืม โดนโควิด Set Zero
เออมันจะ เออ
<laughs>
แล้วก็ เออ ไม่ไม่รู้ว่าผมผมบอกไปเนี่ย คนอื่นจะทำตามหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าชีวิตในการกู้หนี้ยืมสินเขาเนี่ย จะเป็นชีวิตที่มีความทุกข์ในวันข้างหน้า
อืม
เออถ้าเป็นไปได้ก็เอ่อประหยัดได้หรือไม่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็อย่าไปเอาเงินคนอื่นมาเป็นของตัวเองมาก เพราะว่าวันหน้าจะลำบาก
<chuckles>
ในหมู่บ้านเนี่ย ตอนนี้ธนาคารออมสินธกสเปิดให้กู้หมื่นหนึ่งห้าหมื่นบาทใช่ไหมนโยบายเขาอะ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็อยากจะไปกู้มันผมก็ตักเตือนพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านบอกว่า
อา
เอาไปก็เอาเป็นหนี้สินทั้งนั้นเด้อ เอาไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้ได้เลยเลยสักวันหนึ่งเขาก็เรียกคืน
อา
แล้วก็จะมานั่งมือก่ายหน้าผากตอนเงินหมดอีก
อืม
เออแต่ไปบอกแบบนี้แหละครับผู้กองว่าใช้พึ่งตัวเองอ่าตามรอยเอ่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว
<chuckles> อืมๆ
อืม
เอาละครับ
ผมก็ทำตามนี้อยู่เออครับผม
อ่าก็ ขอบคุณคุณธวัชชัยมากครับ วันนี้รายการจับเข่าคุยกันนะ ผมผู้กองปูเค็มกับ อ่า คุณธวัชชัยฮะ อดีตแกนนำกปปส.ปราจีนบุรี ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ พรุ่งนี้พบกับ อ่า ดอกเตอร์เจริญเจริญชัยนะฮะ เกจิอาจารย์ด้านสุราไทยเลยนะฮะ
ครับ
<chuckles> สินค้าโอท็อปยุคก่อนนะ แกต้องเป็นคนชิมนะฮะ ทุกยี่ห้อทุกขวดนะฮะ พรุ่งนี้คุยกับผมนะ พบกันนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมขอบคุณครับผู้กองครับ ครับผม
ครับดี